ต่อไป ก็จะแมนฐานหนึ่งจ้าจะเป็นฐานจุด ฐานหนึ่ง ทีมงาน ฐานหนึ่งการบินไทยจะจุดจ้า นี่จ้า ราคา 40-80 จ้า การบินไทย 40-80 รอลุ้นนำกันจ้าทีมงานเพิ่นก็ลงมาจากฐานเรียบร้อย นี่จ้าเอารอลุ้นนำกันจ้า การบินไทย เบิ่งทีมงานรอลุ้นบั้งไฟ การบินไทย คนก็หลายหลายจ้ามื้อนี้ ทีมงาน
ไฟเขาหลังนี่นะครับ จะเข้าไปคือกัน
ทีมงานการบินไทย จะได้หลายปานใดเนาะมื้อนี้400ขึ้นทีมงานดีใจกันใหญ่เลยจ้า ทีมงานการบินไทยรอลุ้นบั้งไฟเจ้าของเนาะจ้า การบินไทยลุ้นบั้งไฟเจ้าของ
เอาได้
ทีมงานดีใจเพราะว่าบั้งไฟขึ้นสูงจ้า พูนบั้งไฟ
แต่ว่า
มันสูง
ครับจากบางอย่างก็นิดนึงแต่ว่า หากันบ่มีปัญหา
เอามาลุ้นทีมงานก่อนจ้ะ
ก็ต่อว่าต่าง ไปบาน เป็นบั้งไฟเราอย่างโค้งๆนะครับ150คะแนนผ่าน
150 คะแนนผ่าน
กันไปลุ้นกันไปนะครับแต่ว่าบั้งไฟยังเห็นตัวน้อยๆอยู่นะครับเป็นตัวไฟไกล นะครับกำลังเลื่อนตัวต่อฝาผาไฟบาง พอดีขึ้นบินในสูง เดินใส่ที่ได้การลงไฟนะครับเดินใส่ ไฟเข้าโค้งนะครับ
โอ้ยบั้งไฟ
170คะแนนผ่าน อยู่สูงนะครับอยู่สูงนะครับ
โอ้ยอยู่สูง
กันไปลุ้นกันไป180คะแนนผ่าน
180 คะแนนผ่าน
ไอ้พี่น้องเบิ่งได้ฝากเอานะครับคุณไปร้อยตัวไปนะครับเอาไปที่อยู่นั้น กันไปลุ้นกันไป บอกแม่ต่อมา200คะแนนผ่าน
200 คะแนนผ่าน
กันไปลุ้นกันไปนะครับสิ่งที่สนุกที่ผมมีน้องๆนะครับตากองพิจารณาเบิ่งน้ำกันนะ
ทีมงาน โอ้ยบั้งไฟ
ตามลบร้อยตามลบเรื่อยๆ นะครับ
บั้งไฟเดี๋ยวนี้ขึ้นไว้ทั้ง3 ฐานเลยจ้า
220คะแนนผ่าน
แต่รอจุดยัง
ไม่น่านะครับแต่เพื่อนเขาก็หาความเขา ใส่ใหญ่นะครับ จะมีความเพื่อนบางๆนะครับหันไป บาวชัดเจน นะครับ240คะแนนผ่าน
240 คะแนนผ่าน
พี่น้องที่เห็นตาเลยนะครับแต่เกิดมาแล้ว250คะแนนผ่าน
250 คะแนนผ่าน
นะครับเพื่อนตามลบร้อยตามลบเบาๆนิ่มๆ มือเอวสู้ แต่มือก็ต่อสู้ได้
ใส่บั้งไฟจ้า การบินไทยใส่บั้งไฟ
280คะแนนผ่าน
ว่าท่านได้เห็นมันว่า เพิ่นกับท่านได้เห็นบั้งไฟ สายสารกับท่านได้เห็นโอ้
มันจะตกลงไป
สาวอีสานบ่เห็นดอกบั้งไฟก็ได้ เอาเป็นคณะกรรมการ
พี่น้องสังเกตเบื้องขาวหน่อยๆบางคนครับจะไปดันขวาลงมานะครับ
สายสารบ่เห็นดอกเอาคณะกรรมการ
มาในช่วงนี้อยากติดลมนะครับ
360 380
20 คะแนนผ่าน
380เลขกำกับ
30คะแนนผ่าน 40 คะแนนผ่าน
กันสิ สายสารบ่เห็นดอกจ้า เอาเป็นคณะกรรมการเพิ่นประกาศกันแล้วกัน
70 คะแนนผ่าน
309.